สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างชื่อย่อนะครับในตัวของ ลิงก์ ในตัวของ My Business นะครับ Google My Business ตัวนี้นะครับ ปกติเราจะสร้างตัวของ Google My Business ที่เป็นชื่อหรือหมุดหรือร้านค้าเราใน Google Map หรือใน Google Search นะครับ และเราต้องการแชร์ลิงก์เนี่ยไปทำการโพสต์โฆษณานู่นนี่นั่นหรือส่งให้กับคนที่เราต้องการนะครับ ให้เราเข้ามาที่ ตัวของ ร้านค้าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ผมตั้งร้านนี้ไว้นะครับ จุดรับส่ง แฟลต EMS ลงทะเบียนไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาจิ้มด้านล่างเนี้ยครับ ตรงโปรไฟล์นะครับ ให้เรามาเลือกตรงเนี้ยครับแชร์ลิงก์นะครับ เมื่อแชร์ลิงก์เนี่ยเราสร้างลิงก์ที่กำหนดไปยังข้อมูลธุรกิจของเราได้นะครับ สร้างชื่อย่อ ชื่อย่อเนี้ยจะไปอยู่หลังลิงก์นะครับ ก็อาจจะเข้าถึงอันนี้ได้ครับ ได้ดีขึ้นนะครับ ลิงก์นี้การตั้งชื่อนี้ก็ต้องให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ผมก็น่าจะตั้งประมาณ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะตั้งได้เยอะแค่ไหน ทั้งหมด 32 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ จะมีต่อไป แต่ไม่รู้จะตั้งได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ เพราะวัน ยังไม่ได้ลองตั้ง แล้วเราก็กดใช้นะครับ น่าจะได้นะ โอเค อันนี้จะสามารถแก้ไขได้ปีละ 3 ครั้ง ชื่อย่อตรงนี้ครับ ปีละ 3 ครั้งเท่านั้น เราก็แชร์โปรไฟล์นี้นะครับ อันนี้เราต้องการทำลิงก์ shortcut โอเค นี่เราได้ลิงก์มาแล้วนะครับ เราก็ สามารถเอาลิงก์นี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ แล้วเวลา search ในตัวของ Google Map Google Search เนี่ย ก็อาจจะหาเราเจอได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ